สวัสดีครับ เล่นเกม Battlefield Bad Company 2 part ที่ 8 มาลุยกันต่อ โอเค เราไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างตรงสะพานด้านบน ดังนั้นระวังตัวกันด้วยนะ การรักษาความปลอดภัยของทางเข้าด้านหลัง อาจเป็นเรื่องยุ่งยาก รับทราบ Dagger One เราพร้อมรับมือทุกอย่าง เอาละเราจะจับคนนี้แล้วกลับบ้านกัน เล่นพากย์ให้เสียงภาษาไทยโดย TRWG9 ผม New Video Gaming สวัสดีครับ ไปลุยกันต่อ ไปไปไป Bravo 2เรากำลังจะถึงสะพานแล้ว หน่วย Five และ 25 คอยสอดแนมต่อไปวีโก้กำลังค้นหา โอเคมาโลเล็งปืนกลไว้ตลอดอะไรก็ตามที่เคลื่อนไหว ยิงมันเลย จัดไปครับ จัดให้ เออ ใช่มีเศษซากปรักหักพังบนถนนเยอะมาก อาจจะมีระเบิดแสวงหาด้วย เราต้องขับช้าๆ ผมไม่อยากเสี่ยง มาถึงแล้วตรงสะพานจุดนี้ ระวังฝั่งทางขวา เนินเขา ตรงสะพานว่าแล้ว สวยแล้วเราถูกซุ่มโจมตีมีจรวด RPG บนหน้าผา พาเราออกไปและลงจากสะพานบ้าๆนี้ที ผมจะเหยียบขับให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้พระเจ้าช่วยศัตรูอยู่เต็มไปหมดเลย เร็วๆเข้าสิ เดี๋ยวจะโดนถล่มยับเยินมีแต่แม่เหล็กดึงดูดลูกค้าเต็มไปหมดบ้าเอ้ย พวกทหารเต็มไปหมดเลยบนหอคอย จัดการ RPG ไอ้สาเร็วนั่นซะ จัดการเดือดๆให้มันสนิท โถเอ้ย นอนลงต่อไปเถอะซุปเปอร์ยูเซฟรีบพาพวกเราออกไปจากที่นี่เร็วๆรีบไปเร็วเข้า เกิดการยิงปะทะจากฝั่งตรงข้าม พวกมันอึดมาก ต้องทำลายยานเกราะติดอาวุธ มันยิง โอ้โห มีแทงโก้ข้ามแม่น้ำเยอะจังเลย ไอ้พวกมันพยายามจะข้ามแม่น้ำมาโจมตี เร็วๆเข้า รีบไปเร็วๆ ไปไปไป โอเค เข้าใจแล้วกำลังเร่งฝีเท้าเร็วเข้า เราต้องหนีห่างออกไปแล้ว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปเลย ยิงกดยิงต่อเนื่อง ให้ตายสิพวก เกือบโดนเล่นงานหนักแล้ว เหยียบไอ้นั่น หรือเหยียบคันเร่งให้มิด แล้วพาเราออกไปจากที่นี่ซะ โอเค ฝั่งขวาบ่าย 3 โมงน่าจะเคลียร์แล้ว มันอยู่ตรงเชิงหุบเขา พิทบูนี่คือ Dagger Two เราอยู่ที่อุโมงค์แล้ว คุณกำลังส่งพัสดุช่วยเหลือจากเจแดมลงมาที่อุโมงค์ตรงนี้หรือเปล่า ไอ้สาเลวนั่นจะไปไหนไม่ได้แล้วตอนนี้ รับทราบครับ Dagger 22 Eagle 6 ออกจากสถานีและในพื้นที่ของคุณภายใน 10 นาที ผมรักและชอบรอชมดอกไม้ไฟที่สวยงามจังเลย นี่ไงดอกไม้ไฟมาแล้ว <laughs> เจแดม นี่คือวันชาติอเมริกา 4 กรกฎาคม สุดมันเย่เย่เอาละออกไปกันเลยพวก ก็คือมีเครื่องบินรบสนับสนุนทางอากาศทิ้งเจแดม เอาละตรวจสอบให้แน่ใจว่าระบบอาวุธของคุณพร้อมใช้งานตรวจดูกระสุนและคอยระวังตัวให้ดี อ่ะเราก็อยู่บนรถฮัมวี่เป็นพลปืนกลนั่นเอง เดินBMD 12 นาฬิกาไปทางขวาตอนนี้เร็วเข้า ย้ายขวาย้ายขวาโอเคออกมาทางขวาแล้วหลบ BMD รถยานเกาะอะไรของมันวะโอ้ชิบหายแล้วมันอยู่ข้างหลังเราไอ้เวนนั่นอยู่ข้างหลังเราแล้วทีมสนับสนุน CAS ของเราอยู่ที่ไหนเนี่ย ต้องการการสนับสนุนโดยด่วนเลย ไปไหนวะอุ้ยมันโอเคหมุนพวงมาลัยเลยตอนนี้เลย มันยังตามเรามาจากข้างหลัง รีบเหยียบเร็วเข้า โอเคเราขึ้นที่สูงแล้ว เย่เย่ปีใหม่แล้วเว้ยเอามาเลย <laughs> สุดยอดจัดไป <laughs> แจ่มมาก เราใกล้จะถึงขั้นตอนการตกลงกันแล้วตั้งใจให้พร้อมเราคาดหวังว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานในรูปแบบใดบ้าง Intel ไม่ได้ให้ข้อมูลใดๆในส่วนนี้พวกเขาเป็นห่วงเรื่องต่างๆบนชายฝั่งมากเกินไปจนไม่สนใจพวกเราเลยสักนิดอย่าบอกนะปล่อยให้เราโดดเดี่ยวเดียวดาย โอเคยังมีทีมเราอยู่ไม่มีใครรู้เลยว่าทุกคนหายไปไหนหมด แย่ซวยแล้วถูกจับได้แล้วนั่นมันเป็นรูปปั้นเทพเจ้าซุดบนเนินเขาชัดๆระวังตัวด้วยออกจากรถไปซะออกไปให้พ้นลงไปข้างล่าง เอาละสละรถแล้วโอเค ใช้รถเป็นที่กำบังยังพอได้รับภารกิจทำลายศัตรูซู3ซู23โอเค ใช้กล้องโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันยิงกด โอเคโอ้ยรถแตกแล้วเร็วๆเข้ามาเลยทำอะไรสักอย่างสิเดี๋ยวเราช่วยดูแลให้พวกเขาวาดรูปเทพเจ้าซุดไว้บนเนินเขาเราต้องกำจัดมันออกไปผมจับตาดูอยู่ยิงพวกมันเลย เราต้องใช้กล้องส่อง เพื่อสนับสนุนการโจมตีทางอากาศเปลี่ยนแม็กบรรจุให้พร้อมนี่ไงมาแล้วเครื่องบินโจมตีไปแล้ว <laughs> เอาเจแดมไปกินซะ ภารกิจสำเร็จไปแล้ว <laughs> เรียบร้อยบาโวทูนี่คือหน่วยวิเวลการ์ดกองบัญชาการภาคใต้กำลังวางแผนที่จะวางอาวุธหนักในบริเวณที่คิริเลนโกตั้งอยู่ ผมพยายามเจรจากับพวกเขาแล้วแต่ดูเหมือนว่าพวกเขามีเรื่องอื่นที่สำคัญกว่าผมพยายามการชะลอการเจรจาของพวกเขาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เข้าไปหยุดคิริเลนโกซะหน่วยพิทักษ์แม่น้ำนี่คือบาโวซูลูโรเนตเนตคุณได้ยินที่เขาพูดแล้วไปกันเถอะเรากำลังบุกเข้าไปในแนวปืนใหญ่และวันนี้ก็เป็นวันที่ยาวนานของการซุ่มโจมตีผมคาดหวังว่าอย่างน้อยก็คำว่าได้โปรดสักหน่อยหยุดบ่นได้แล้วนะที่รัก บ่นเหมือนแม่เหมือนเมียให้ตายเถอะพวก ผมไม่ได้เดินทางมาไกลขนาดนี้เพื่อมาโดนอันตรายเล่นงานหรอกนะไปกันเถอะเร็วเข้าเราไม่มีเวลาให้เสียแล้ว อะไรวะเฮ้ย ระเบิดลง ระวังด้วยพวกมันมาแล้ว ระเบิดลง พวกเขาเริ่มกันเร็วไปหน่อยใช่ไหม เคลื่อนที่ต่อไปย้ายย้ายนี่คือ Infernal เรากำลังไปแล้ว เอาแล้วฝ่าดงระเบิดปืนใหญ่ ปืนคกหรือปืนใหญ่มี2อย่างเนี่ยแหละไม่งั้นก็ ยิงสนับสนุนทั้ง2อย่าง แย่แล้วรีบจัดการพวกมันเร็วเข้า พวกมันยังอยู่ พวกมันกำลังฉีกเนื้อของพวกเราเป็นชิ้นๆ เราคงไม่รอดแน่ สู้ต่อไปครับ เงียบแล้วไปซะ ไอ้คนโสมๆเราหมดเวลาแล้ว เร็วๆเข้ามาเร็ว ก้มหัวลงเคลื่อนที่ต่อไปทุกอย่างแถวนี้กำลังลุกไหม้ไปกันเถอะ พวกมันยังอยู่ไว้ในหน้าต่างนั่นไงโอ้ยตรงประตู โอ้โหตรงนี้ไฟไหม้หมดแล้ว อ่ะเปลี่ยนแม็กตบให้แน่น อ่ะอยู่ในบ้านไฟไหม้บ้านแล้ว ดูสินั่นศัตรูนี่นะยิงแม่งเลยนี่นะ เห็นศัตรูแล้วทำไมไม่ยิงวะ ทำไมต้องปล่อยให้เราจัดการคนเดียวด้วยโอ้โหดูดิให้เรายิงคนเดียวซะงั้น ไม่บอกว่าให้เราจะยิงหรือไม่ยิงหัวโผล่นี่ทะลุไหม ไม่ทะลุเหรอ นี่แน่ ให้เป็นชุดใหญ่เลยเปลี่ยนแม็กตบให้แน่น เอาละต้องให้เรานำใช่ไหมโอเค ออกจากบ้านหลังนี้ เฮ้ยยังมีเสียงศัตรูโอ้โหมาเต็มเลยยิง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 กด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  โอเค มองไม่ค่อยเห็นหมอกควันไฟลุกไหม้ บังภูมิทัศน์ทัศนียภาพไปหมด โอเค ตาม ติดสีเหลืองเป็นทีม <laughs> อุ้ยอะไรวะ โอ้ชิบหายแล้วไอ้ฝาเร็วเอ้ยไอ้บ้า เงียบเงียบหุบปากแล้วตามมาเคลื่อนที่เร็วเข้าตรงนั้นดูเหมือนจะเป็นอุโมงค์ระบายน้ำ <coughs> นี่ไงอุโมงค์ระบายน้ำแต่ยังไม่เคลียร์ยังเหลือพวกมันอยู่ นี่ไง เห็นแล้ว โอเคมีเสียงพวกมันไหมสังเกตเสียงศัตรูมันจะตะโกน ไม่ใช่ภาษาของเราเอาละ เข้ามาในอุโมงค์ อุโมงค์ระบายน้ำมันต้องยังเหลือพวกมันหลงเหลืออยู่ในนี้ระวังด้วยโอเค ขวาเคลียร์นั่นไงได้ยินเสียงวะ ทีมเราฮะรอทีมเราเคลื่อนมาตามมาสิ อ่ะรอทีมเราในนี้เราก็ต้องระวังด้วย มันไม่หมดแค่นี้แน่นอนเอาล่ะเข้ามาแล้ว เคลื่อนที่ไปเรื่อยนั่นไงจริงด้วยเดาได้ถูก นั่นไงเสียงมันเสียงพวกมัน นี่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 โอ้โหเข้าหัว <laughs> ไม่ได้เล็งผ่านศูนย์เล็งด้วย <laughs> เขาเรียกว่าแม่นแบบฟลุกๆ <laughs> อ่ะบรรจุเรียบร้อย ให้กระสุนให้เต็มไปหมด ไปเรื่อยๆ เข้ายึดพื้นที่ cutscene เปิดฝาท่อขึ้นไปข้างบน แอบดูสิ มีใครอยู่หรือเปล่า ระวังมันเปิดประตูมาเสร็จเลยนี่ มือหนึ่งเปิดฝามือหนึ่ง หยิบปืนพร้อมเล็งสู้ สีเหลืองบ่งบอกสัญลักษณ์ของหน่วยนั่นเอง เห็นไหม มีสีที่ติด ตรงแขนน่ะ สีเหลืองสีขาว สีขาวน่าจะเป็นหัวหน้าทีม เฮ้ยหยุด เจอแล้ว ไอ้ตัวนี้ใครนี่ เข้าใจแล้วคุณได้รับคำสั่งให้จับตัวผมไปทั้งเป็นใช่ไหม ยังไม่ใช่ตอนนี้เว้ย อ่ะ ดึงคอเสื้อหัวเค <laughs> หัวเหม่ง <laughs> ถูกต้องแล้วพวก มาดูเอกสารอะไร ขอบคุณนะสำหรับเอกสาร เราต้องยิงขามัน ถ้ามันขยับตัว สิ่งเดียวกันเสมอ ขออภัยเหรอ คุณบอกว่ายิงเขาเลยถ้าเขาขยับแต่คุณจะไม่ทำอย่างนั้น คุณควรยอมรับความจริงของสถานการณ์นี้ ตอนนี้สถานการณ์คือเราได้ปืนมาทั้งหมดแล้วจ่าครับนี่คือเอกสารรายการสินค้า เรือซานเกลโดโตโรแล้วใครส่งคุณมาล่ะ เราต้องไปเดี๋ยวนี้เลยไม่ใช่ไปทีหลัง อากีส่งคุณมาใช่ไหม เขาเป็นคู่ต่อสู้ที่ฉลาดมากรู้ไหมเป็นกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยมที่จับผมได้ตรงนี้ ไอ้จ่าฝูงศัตรู เขาเล่นได้ดีมากจนมาถึงจุดนี้ได้ คุณก็เช่นกัน ผมยอมรับ อะไรของมึงวะฮะอุ้ยระเบิดลงซะงั้น เอาเฮ้ยมันหนี รัสปูตินหายไปไหนกันแน่ ช่างเขาเถอะย้ายไปซะ ออกไปจากที่นี่เร็วด่วนเลย เอาละอ่ะออกมาแล้วครับ มากัน4คนเหมือนเดิม <laughs> นี่นะ เอาละคุ้มกันทุกทิศทาง ไอ้ควายเอ้ย เฮ้เฮ้ปากแบบนั้นนะ จูบแม่เหรอ <laughs> จูบควายดิ <laughs> มาแล้ว เฮ้เฮ้ใครก็ได้ช่วยส่งบุหรี่ให้ผมหน่อย ผมกระหายน้ำมาก พระเจ้าช่วยไอ้พวกฮิปปี้บ้า Ghost Rider มาแล้ว อย่าได้กลัวไปเลย <laughs> แล้วเจอกันใน part ต่อไปสวัสดีครับ